วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาฟังเพลงปีใหม่ของเขมรนะคะ แต่ว่าระหว่างรับชมอย่าลืมดูภาพในมิวสิกวิดีโอด้วยเกี่ยวกับการแต่งกายของเพลงสวัสดีปีใหม่เขมรค่ะ โดยมีการแพร่ภาพใหม่ล่าสุดประจำปี สองพันยี่สิบสี่ โดยในเนื้อเพลงนั้นมีชื่อเพลงว่าสวัสดีปีใหม่ เพื่อนๆมี plan ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ เรามาดูเนื้อเพลงกันนะคะ บอกว่าใกล้ปีใหม่แล้ว พี่น้องมี plan ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ไปเมืองหรือว่าไปฟาร์ม ไปกับครอบครัวหรือว่าไปคนเดียว ใกล้ปีใหม่แล้ว พี่น้องกำลังจะแต่งงาน กวาดถูจัดระเบียบจัดบ้านของคุณเองให้พร้อม ให้มีความรุ่งโรจน์ และอย่าเปลี่ยนใจไปไหน สวัสดีปีใหม่ ฉันอยากจะยกมือให้นางฟ้า ขออวยพรให้ครอบครัวเขมรมีความสุขและเจริญรุ่งเรืองทุกครอบครัว สันติภาพและความรุ่งเรือง จากนั้นก็ลองซ้ำเดิมนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วพี่น้องมี plan ไปเที่ยวกันกันบ้างค่ะ โดยในมิวสิกวิดีโอนี้นะคะ มีชาวกัมพูชาหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น บอกว่าเป็นเพลงปีใหม่เขมรที่ไพเราะมากๆ ชาวเขมรจะต้องเปิดเพลงนี้ไปทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างแน่นอน บางคอมเมนต์บอกว่าฉันให้คะแนน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไพเราะจริงๆ เพลงปีใหม่เขมรเนี่ย ใช้ภาษาเขมรทั้งหมดด้วย ภูมิใจจังเลยโดยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ นักร้องก็ได้ใส่ชุดสบายเหมือนกับชุดไทยนั่นเองค่ะ โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นในเกี่ยวกับประเด็นของชุดไทยนะคะ บอกว่าเหมือนจริงๆ แถวบ้านผมก็มีแบบนี้ครับ จริงๆแล้วเป็นชาวกัมพูชา แต่พยายามจะทำตัวให้เหมือนคนไทย ใช้ทุกอย่างเหมือนคนไทย แล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นต้นตำรับ บางคอมเมนต์บอกว่าผมคิดว่าชาวกัมพูชานั้นเหมือนไม่มีวัฒนธรรมของตัวเอง แต่ว่าหลงตัวเองกลับใช้วัฒนธรรมของคนอื่น ไปทึกทักเอาเองว่าเป็นของตัวเอง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแค่ชายตามองเสื้อผ้าก็รู้แล้วว่าซื้อไปจากประเทศไทยอย่างแน่นอน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแหมพยายามปลุกใจให้ชาวกัมพูชากลับไปเที่ยวปีใหม่ที่กัมพูชา แต่รู้สึกว่าหลายๆคนก็ไม่ยอมกลับนะ พยายามจะเที่ยวสงกรานต์ในประเทศไทยนี่แหละ แล้วก็จะได้นำไปพัฒนาบอกเล่าต่อกันฟังว่าสงกรานต์ในประเทศไทยนั้นเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไร ไม่ต้องพยายามเคลมไทยหรอกนะ เพราะว่าตอนนี้คงจะเป็นได้แค่ท่าตลอดกาลนี่แหละ พยายามจะถือธงชาติวิ่งไปวิ่งมา เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรม บางคอมเมนต์ก็บอกว่าวันนี้เห็นเลยในไลฟ์สดของสื่อชาวต่างชาติ ที่กำลังถ่ายทอดสดประเพณีสงกรานต์ของประเทศไทย ก็มีชาวต่างด้าวเข้ามาพิมพ์แสดงความคิดเห็น แต่ว่าใส่เฉพาะรูปธงชาติเขมร มีเยอะมากๆเลยไม่รู้ว่ามาจากไหน แล้วก็มีคอมเมนต์จากพี่น้องชาวลาวนะคะ บอกกัมพูเชียมักเป็นแบบนี้ ชอบก๊อปปี้ ค่อยเป็นคนลาวคนหนึ่งก็บอกมักพวกแนวนี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าการกระทำของชาวเขมรแทบทุกอย่าง เหมือนกับช่วยโปรโมทคนไทยก็ไม่รู้ บางคอมเมนต์ก็บอกพยายามจะทำให้เหมือนไทยทุกอย่าง ชุดก็ซื้อจากไทย เนื้อเพลงก็คล้ายไทย ถามจริงๆเถอะ เอาชุดไปใส่เนี่ยตัดเย็บเองเป็นหรือเปล่า ไหนยังจะเครื่องประดับทั้งหลายอีก ซื้อแบบเป็นเซตก็ซื้อมาจากไทย ไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเลย ทำได้อย่างเดียวก็คือก๊อปปี้วัฒนธรรมของไทย พยายามจะเอาไปเป็นของตัวเอง หลอกกันเองมโนกันเอง เชื่อกันเอง น่าสงสารจังเลยชนรุ่นหลังที่ไม่มีทางรู้เลยว่าศิลปะวัฒนธรรมของตัวเองแบบดั้งเดิมนั้นเป็นยังไง ดูแล้วน่าหดหู่หัวใจจริงแท้ บางคอมเมนต์บอกว่าขอแสดงความคิดเห็นนะ เจอมาเองกับตัว คนในแต่ละภาคในประเทศไทย เรายังสอนลูกหลานให้พูดภาษาท้องถิ่น แต่ว่าแรงงานกัมพูชา พอมีลูกเข้ามาเรียน แล้วก็เข้ามาอยู่ในประเทศไทย พวกเขาจะไม่พูดภาษาท้องถิ่นเขมรเลย แต่ว่าจะพูดภาษาไทยกับพ่อแม่แทน แล้วก็พยายามจะพูดภาษาไทยอย่างเดียว ไม่พูดภาษาเขมรเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าในความคิดของฉันนะ เวลาเห็นคนเขมรใส่ชุดสบายแล้ว ทำไมไม่สวยเหมือนกับคนไทยใส่เลย ดูแล้วพวกเขาเหมือนไม่เข้ากับชุดไทยนะ เจ้าของกิจการตอนนี้ในประเทศไทย ทั้งเล็กทั้งใหญ่ ถ้าเกิดมีแรงงานเขมร อยากให้ช่วยกันจับตาดูด้วยครับ บางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละ ชาวเขมรเห็นคนไทยมีเพลงสงกรานต์ ที่สำคัญมีตั้ง สิบสอง ภาษาเนี่ยสิ เขมรเห็นก็เลยเลียนแบบ อยากจะเคลมทั้งชุดไทย ทั้งวัฒนธรรมไทย แล้วก็มีเพลงสงกรานต์เหมือนไทยด้วย แต่ว่าไม่รู้ทำยังไงก็คงจะไม่ติดหูชาวโลก ต้องพยายามออกเพลงปีใหม่เขมรหลายๆเพลงก่อน เพลงไหนที่โด่งดังที่สุด แล้วค่อยมาจัดการอีกที ว่าจะพยายามทำหลายภาษาได้หรือเปล่า เผื่อว่าปีหน้าจะได้ทำออกมา ยี่สิบแปด ภาษาให้ชาวโลกนั้น เผื่อจะอยากไปเที่ยวสงกรานต์ที่เขมรบ้างบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะ จริงๆเดี๋ยวนี้พอเห็นอะไรเกี่ยวกับประเทศกัมพูชา อยากจะมีปุ่ม delete เลยอ่ะ จะได้กดทิ้งไปจากโลกนี้ เพราะว่าเป็นประเทศที่ทนทานเหลือเกิน พูดอะไรก็ไม่มีความรู้สึกด้วยสิบางคอมเมนต์ก็บอกว่าประเทศกัมพูชาตอนนี้อยู่ในทวีปไหนของโลกครับ ดูเหมือนจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกใบนี้เลย ไม่มีการศึกษาอะไรทั้งสิ้น ว่าโลกใบนี้อะไรที่คิดว่าเป็นของตัวเอง จะต้องมีหลักฐานอ้างอิง ไม่ใช่อยากได้อะไรก็บอกว่าใช่ อยากบอกว่าเป็นอะไรก็เป็น แล้วก็อ้างกำแพงว่าเป็นหลักฐานที่ดีที่สุดบางคอมเมนต์บอกขอโทษนะ สายตาเนี่ยสะดุดที่มือนางรำ ดูท่านางรำสิ เป็นต้นแบบรำวงว่าเป็นของเขมร ใช่แท้ๆเลย มือนั้นแข็งกระด้าง ไม่อ่อนช้อย เหมือนกับเพิ่งหัดรำ ทำได้แค่สายไปสายมา ดูแล้วแบบนี้ไม่น่าจะเรียกว่าท่าร่ายรำนะ เรียกว่าท่าสะบัดมือยังดูดีกว่าซะอีกแล้วยิ่งดูการแต่งตัวสิ แค่ดูปราดก็รู้เลย ว่ายิ่งแต่งก็ยิ่งพยายามจะทำให้เหมือนไทยให้ได้ ไม่มีอารยธรรมหรือเอกลักษณ์ที่เป็นของชาติตัวเองเลย บางคอมเมนต์บอกว่าแกะไทยเหมือนไปอีก เขมรบอกทำตามบรรพบุรุษ อยากจะบอกทำไมถึงไร้อารยธรรมแบบนี้ ชุดไทยก็พยายาม มวยก็อยากได้ พยายามทำกุนขแมแปลตามตัว กุนก็คือหมู ถึงว่าล่ะ เวลาเจอมวยไทย นอนไปหมอบกับพื้นทุกที่เลยบางคอมเมนต์บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วรู้เลยว่าชาวกัมพูชานั้นมีสำนึกรักวัฒนธรรมตอนเป็นประเทศสราชสยามมากกว่า ไม่ได้มีสำนึกรักวัฒนธรรมปัจจุบันนี้เลย ไม่ได้อยากจะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง เป็นประเทศที่แปลก มีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง ทั้งๆที่ควรจะอนุรักษ์วัฒนธรรมโบราณของตัวเอง เช่นชุดซัมปอต แต่กลับเป็นทาสที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วก็อยากจะเป็นประเทศไทยสาขาสอง บางคอมเมนต์บอกว่าดูปุ๊บ รู้เลยว่านี่เป็นชุดไทยชัดๆ ชาวกัมพูชาไม่ได้ใส่ ไม่ได้มีการแต่งกายแบบนี้เลย พยายามจะดูทีวีไทย ดูละครไทย ติดหนังไทยกินของไทยใช้ของไทย ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว แต่ว่าเจอมากับตัวของจริง คนกัมพูชาที่มาเป็นลูกจ้างในประเทศไทย ผมขอบอกเลยนะ ว่าอันนี้ที่สัมผัสมากับตัวเกินห้าปีแน่นอน คนเขมรไว้ใจไม่ค่อยได้ ถ้าเกิดเอาอะไรเป็นของตัวเองได้แล้วก็เขาจะเอาเป็นของตัวเองในทันที คงจะคล้ายกับการนำวัฒนธรรมไทย เสื้อผ้าการแต่งกายของไทย วิถีชีวิตแบบไทย ที่เขาพยายามจะนำไปเป็นวัฒนธรรมของตัวเองจริงๆแล้วนิสัยดั้งเดิมของชาวกัมพูชาคงจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นการที่จะป้องกันไม่ให้วัฒนธรรมไทย ชุดไทยหรือแม้แต่ประเพณีวัฒนธรรมไทยไปตกอยู่ในมือคนอื่น เราจะต้องจัดการจดลิขสิทธิ์ หรือไม่ก็ขึ้นมรดกโลกกับยูเนสโกไปให้หมดเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเขมรนี่แหละตัวตึงแห่งอาเซียน ให้คิดเองคงคิดไม่เป็น แต่ว่าถ้าเกิดให้ก๊อปปี้แล้วก็แป๊บเดียวทำเรียบร้อยเลย ทั้งพม่า ทั้งอินโด ทั้งลาว ทั้งไทย เขาพัฒนาต่อยอดกันไปคนละทิศละทาง จนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง แต่ว่าของกัมพูชาเนี่ยสิ ไม่รู้จะสะกดคำว่าเอกลักษณ์ถูกหรือเปล่า ก็เลยออกมามั่วๆแบบนี้ เห็นของใครโด่งดัง เห็นของใครเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติก็จับเหมามาเป็นของตัวเองซะให้หมด แบบนี้ไม่รู้จะพูดว่ายังไง